แนะนำรถเข้าใหม่ครับ ISUZU DMAX Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนใช้งานเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ คันนี้พิเศษเลยครับ ได้ยินมาว่าเลขไมล์ สองหมื่นสองพัน กว่าโลครับผมครับ รถโครงสร้างเดิมนะครับผมสีเดิมใส่กริ้งเลยนะครับผมได้ยินมาแค่คร่าวๆครับ วันนี้พาพี่ๆมาชมพร้อมกันนะครับผมมาครับพี่ครับ คันนี้นะครับผมเห็นเขาตั้งขายไว้ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ครับ พี่ๆซื้อสดจบราคานี้ได้เลยนะครับ พี่ๆคนไหนซื้อผ่อนนะครับผมอมมีส่วนลดพี่เลย สามหมื่น บาทเหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับผมนะ มีบริการเซ็นสัญญาพี่ถึงบ้านฟรีครับ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ซี ยู เฟืองท้ายด้วย หนึ่ง ปีนะครับผมนะ อ่ะ คันนี้มาดูครับพี่ครับ คันนี้จากที่อมเห็นเลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมฝากระโปรงหน้านะครับน็อตเดิมครับ ไล่มาด้านข้างครับ อ่า นี่ก็เดิมนะครับผมนะ แผ่นเพจเดิมครับพี่ๆครับ คานหน้านะครับผมไม่อาร์คอยู่นะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ครับผมด้านซ้ายเดิมด้านขวาก็เดิมครับ เอ บี เอส มีมาให้ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่ สวยครับ ฝากระโปรงนี่เรียกว่าเดิมครับพี่ครับดูน็อตครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่อ้างต่างอยู่ครบนะครับ โอเค เครื่องนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่องเดิมๆครับ สี่ สี่เครื่องดูดีมาก สี่แต้ม คิว ซี โรงงานอยู่กันครบครับ ไปดูด้านหน้ากันต่อครับผม สิ่งหนึ่งที่เด่นมากๆสำหรับ ISUZU โฉมนี้ครับ ก็คือกระจังหน้านี่แหละครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าตัวเจ้าเขี้ยวกุดแล้วนะครับผมนะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daytime นะครับผม มองไกลๆนึกว่าเหยี่ยวนะครับผมนะ นี่ครับ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวนะครับผมมีมาให้ครบนะครับ ออปชั่น ระบบไฟมีมาให้ครบพร้อมใช้งานแล้วก็สวยมากนะครับ สีนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะ บางบ้านเรียกบรอนซ์เทาครับพี่ บ้านผมเรียกบรอนซ์เงินครับ แต่เห็นทีมงานแจ้งว่าเป็นสีบรอนซ์เทานะผมก็บรอนซ์เทาด้วยนะครับ นี่ครับ สีบรอนซ์เทาของเขาครับพี่ก็จะมีการเหลือบแสงเหลือบสีครับทำให้เห็นมิติตัวรถครับ เห็นลายเส้นต่างๆของตัวรถค่อนข้างที่จะสวยงามครับนะครับผมรอยตะเข็บต่างๆครับพี่เนียนใส่กิฟเลยนะครับ เพราะว่ารถโครงสร้างถังเดิมอยู่แล้วนะครับผมนะมาดูที่ล้อครับ ล้อนะครับผมคันนี้ได้เป็นล้ออัลลอยเดิมๆของ ISUZU ครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ด้วยนะครับ จากที่อมเห็นนะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมน่าจะเป็นยางติดรถมาจากป้ายแดงเลย ใช้มาประมาณ สองหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ยางสภาพดีครับอ่ะมองเข้าไปด้านในนิดนึง ด้านในนะครับผมดูนะครับ โช้คต่างๆนะครับผมนะภายในนะครับผมไม่มีสนิมเลยนะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ พี่รถเดิมๆหนึ่งคันนะครับผมไปมาดูกันต่อครับพี่ครับ มาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับ อ่ะแกะพร้อมกันเลยครับพี่ครับ เม็ดอาร์คครับผมเดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ แหมคนซื้อไปก็สบายใจหายห่วงครับ ได้โครงสร้างตัวถังเดิมแบบนี้นะครับ ทีเด็ดเลยนะครับผมเห็นคนงานเขาแจ้งนะครับว่าเออรถคันนี้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนอย่างมากนะครับ อ่ะมองด้านข้างครับ ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจครับผมเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ โอเคมีระบบป้องกันเรื่องถนนท้องถนนนะครับมีระบบ auto off นะครับผมกรณีติดไฟแดงรถอาจจะดับเองนะครับเพื่อประหยัดน้ำมันให้เรานะครับผมนะมาดูเลขไมล์นิดนึงครับ เลขไมล์โอ้โห สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรครับ ออปชันต่างๆนี่ก็พวงมาลัย multifunction นะครับเดี๋ยวเรามา เอ่อเพิ่มเติมกันนะครับในส่วนนั้นนะครับ ไหนๆก็มาเรื่องของคุณภาพแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับผม อ่ะสูงนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยชื่อบริษัทผมนะครับหจกกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับโอเคนะครับ อย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยครับรถคันนี้ครับพี่ครับมีการซื้อเข้ามาแล้วก็เข้าศูนย์ ISUZU นะครับผมตรวจเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับที่ศูนย์ ISUZU เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆคนไหนซื้อสดรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับพี่ๆคนไหนซื้อผ่อนก็เหมือนเดิมนะจ๊ะขับรถกลับบ้านได้เลยครับพี่ครับนะ คู่มือตัวรถนะครับอยู่ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ อ่ะมาดูกันครับมีอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ สิทธิประโยชน์ และเรื่องน่ารู้นะครับ ไม่เคยอ่านครับ <laughs> โอ้ไม่เคยอ่านเลยนะครับ คำแนะนำเพิ่มเติมครับผมของ ISUZU นะครับ โอเคสมุดรับประกันนะครับอยู่ครบนะ โอเคพี่ๆคนไหนอยากเข้าศูนย์ต่อก็เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ คู่มือการใช้รถที่เราอ่านกันเป็นประจำครับ คู่มือการใช้งานครับนี่ ใช้ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมพี่ๆสามารถ เปิดอ่านได้เลยนะครับครบนะครับเอกสารครบพร้อมให้พี่ใช้งานนะครับไปกันต่อครับ มา เออลืมไปเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับทรงสปอร์ตนะพี่ๆนะครับผมด้านหลังครับ ด้านหลังนี่พอต้องพานั่งดูแล้วล่ะนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาขึ้นดูให้ดูให้ดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างสะอาดครับเป็นเบาะผ้าก็จริงครับแต่สะอาดสะอ้านมากนะครับ โอเคนะครับสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่โอมเห็นเลยครับพี่ครับ ที่ห้อยแกงนะครับผม ISUZU ก็ ยังมีให้ใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีช่องโอดีงามมากนะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมสามารถชาร์จแบตได้นะครับเป็นห้าโวลต์สองแอมป์นะ สองจุดหนึ่ง แอมป์ นะครับสบายหายห่วงมีช่องวางของนะครับ ข้างบนนะครับสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะครับผมนะ มือจับมีมาให้แล้วนะครับผมนะ โอเค ขับทางไกลครับผม ช่องวางน้ำด้านข้างนะครับก็มีให้นะครับแต่อาจจะไม่พอครับมีช่องวางแก้วให้เพิ่มเติม เป็นที่พักแขนได้ด้วยนะครับ อ่ะแต่ถ้าจะขึ้นนั่งกันสามคนก็ พับเก็บครับเพราะด้านข้างครับก็ประตูก็มีช่องวางของให้แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับลูกค้านะครับผมรถอย่างว่าพี่นะครับเป็น มาตรฐานใหม่ของรถยนต์สมัยนี้นะครับผม ด้านหลังครับก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงตรงที่ผมนั่งฝั่งนี้นะครับหรือจะเป็นเบาะฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมนะ นี่ครับอ่า ใครมีลูกมีหลานครับเด็กเล็กอยู่นั่งคาร์ซีทได้สบายนะครับผม ระบบความปลอดภัยของเขานะครับยังไม่จบนะครับนอกเหนือจากที่ผมพูดไปมี เอ บี เอส แล้วนะครับผมนี่ ยังมีเขาเรียกว่า ชิลล็อกครับพี่ชิลล็อกแล้วพูดง่ายว่าล็อกเด็กนะครับผม อย่างเช่นนะพี่นะสมมติว่าอย่างเงี้ยคือปกติถูกไหมครับดันขึ้นแล้วถ้าดันลงแบบนี้ครับพี่ครับ แล้วเราปิดประตูเข้าไปครับพี่สามารถนี่คือมีทั้งสองฝั่งนะครับ ปิดประตูเข้าไปปุ๊บข้างในเนี่ยจะไม่สามารถเปิดออกได้นะครับจะต้องมาเปิดด้านนอกด้านเดียวนะครับเท่ากับว่าเราจะลงมารถมาเปิดให้ให้ลูกๆเรานะครับในส่วนนั้นลูกก็จะได้ระหว่างเขาเดินทางเนาะจะได้ไม่เล่นไม่ตกจากรถนะครับ ไปครับไปกันต่อนะครับ โอเคยางเดิมนะครับตัวโครงถังถังเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ มาครับผม สวยครับสีสวยมากนะครับดูจังหวะเขาเหลือบแสงเหลือบสีครับ ตอนนี้สีนี้เป็นที่นิยมมากครับลูกค้าหลายๆคนตามหากันอยู่นะครับ สวยมากครับเพราะว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายด้วยแล้วเหลือบแสงเหลือบสีสวยมากเห็นรูปทรงเว้าต่างๆของตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับด้านหลังเห็นชัดๆใช้กล้องถอยครับพี่ มีมาให้แล้วนะครับผมอ่ะถอยลงไปนิดนึงนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ทรงโดนัทนะครับผมมองเห็นสุดแต่ไกลเลยว่าก็รู้แล้วว่านี่คือ Isuzu All New D-Max นะครับผมนะ ครับผม โอเคก้มลงด้านล่างนิดนึงนะครับผมนะ ที่เราเห็นเลยก็คือโอเคนะครับ ด้านล่างครับยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับดูช่วงล่างครับ นี่ครับ โอ้โหครับสี เดิมครับไม่มีสนิมเลยครับ ภายในช่วงล่างนี่คือแบบเรียกว่าสุดครับเพราะว่าสวยจริงครับ นะครับ นี่ครับ กันชนท้ายก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมใครชอบใส่นะครับใครไม่ชอบถอดออกได้นะครับแม็กไอเนอร์สภาพดี นะครับผมนะ ดูครับ โครงสร้างตัวถังเดิมๆนะครับสวยมากนะครับ สวยจนไม่รู้จะพูดยังไงนะครับพี่ๆครับนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวพาดู ตอนสตาร์ทเครื่องกันบ้างดีฟังฟังเสียงเครื่องบ้างดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะฮะ โอเคนะครับฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ ไปนะครับ ขึ้นมาสตาร์ทนะครับ อย่าเบรกทุกครั้งก่อนสตาร์ทนะครับ เสียงเครื่องค่อนข้างเงียบครับค่อนข้างนิ่มครับ โอเคมาดูออปชันต่างๆเพิ่มเติมนะครับมีช่องวางของตรงนี้นะครับ โอเคที่บังแดดอยู่นี่ครับใส่แว่นตรงนี้นะครับผม ที่บังแดดนะครับผมมีกระจกให้ทั้งสองบานนะครับ นี่ โอ้โหครบนะค่อนข้างมาให้ครบนะครับสำหรับตัวเตี้ยนะครับผม เอ บี เอส นะครับผมด้านหน้านะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคเลยนะครับมีช่องวางของนี้เพิ่มเติมนะครับ แน่ มี เอ บี เอส นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ แบบสองชั้นด้วยนะหนึ่ง สองเนี่ยแบบนี้แบบล็อกกลมๆนะครับผมแก้วกลมๆนะ แค่กดเข้าไปนะพี่ๆนะมันก็จะออกมาแล้วนะครับผมโอเค อ่าระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับผมมี air control นะครับผมนะ โอเคเครื่องเสียงนะครับผม มาดูกันนะครับ อ่าเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้วนะครับผมนะ พูดง่ายๆว่าพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วพี่ก็สามารถใช้บริการของ Google นะครับแล้วก็รวมถึง Google Map ได้ด้วยนะครับผมเปิดเพลงฟังเพลงเพราะๆได้สบายเลยนะครับเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับผมนี่ สบายๆครับผมนะ ลองลองกล้องถอยครับนี่กล้องถอยนะครับผม ถือว่าคมชัดครับเพราะว่านี่ย้อนแสงนะครับเห็นไหมแสงจ้าเลย นะครับ แต่กลางคืนนะผมเคยลองแล้วพี่สวยชัดมากครับ ภายในครับสะอาดสะอ้านครับมีระบบช่วยลงนะครับบนทางชันด้วยนะครับผมนะเกียร์ออโต้ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้ด้วย ตัวอย่างเช่นครับพี่ๆครับนี่ครับ เกียร์ D นะครับผมนะพอเราผลักมาฝั่งนี้ปุ๊บเขาจะกลายไปเปลี่ยนเกียร์ manual นะครับสำหรับพี่คนไหนที่ขึ้นเขานะครับผมก็สามารถกดลบลงมาแบบนี้นะครับลบมาเรื่อยๆนะครับ พอเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual พี่ต้องดูหน้าจอครับนี่ดูนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับเห็นเลขสองไหมครับ โอเคเห็นเลขสองไหมครับ นี่ครับ โอเคเขาก็จะเป็นเกียร์สองนะครับ โอเคพอโอมกดตบเกียร์ลงนิดนึงปุ๊บเห็นไหมก็จะเป็นเลขหนึ่งครับก็อารมณ์แบบ เปลี่ยนเกียร์เหมือนเกียร์ manual โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นั่นแหละครับพี่ครับใช้กรณีที่พี่ๆใช้ขึ้นเขาลงห้วยไปไหนไกลๆนะครับที่ต้องใช้ขึ้นทางลาดชันค่อนข้างสูงนะครับสามารถเชิญเกียร์ได้เหมือนรถเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ โอเคนะครับผมตรงนี้ก็มี ช่องวางของเพิ่มเติมนะครับโอเค ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ซ่อนตังเมียหลายๆบานเลยครับตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่น่ารอดนะพี่ๆนะโอเคครับพี่ครับโดยรวมครับพี่ระบบต่างๆของตัวรถค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับแล้วก็ออปชันต่างๆเพียงพอกับการใช้งานครับขึ้นเขาลงห้วยได้รถสภาพดีเครื่องยนต์ดีนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะเรียบร้อยภายในสะอาดสะอ้าน กลิ่นหอมรถใหม่ยังอยู่ครับพี่ครับนะครับผมไปไปสรุปหน้ารถกันให้ฟังครับพี่ครับ สำหรับคันนี้ครับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมราคาของเขาครับพี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่จะได้ ISUZU DMAX ครับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนใช้งานเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นะครับผมในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ครับ ราคานี้ถ้าพี่ๆซื้อสดจบราคานี้ได้เลยพี่ๆซื้อผ่อนเอาส่วนลดเพิ่มเติมอีก สามหมื่น นะครับผมเหลือเหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ครับ พี่ๆพนักงานบริษัทครับขออายุงานเกินปีและได้เกินสองเท่าครับถ้าไม่เกินถ้ารายได้ไม่ถึงสองเท่าไม่เป็นไรพี่ขอคนกู้ร่มหนึ่งคนนะครับพี่ๆข้าราชการนะครับขออายุงานขั้นต่ำสามเดือนนะครับส่วนอาชีพอื่นครับซื้อได้ทุกอาชีพเลยขอแค่พี่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปีมีเอกสารตรวจสอบได้จริงครับพี่ครับ แค่นี้ก็เป็นเจ้าของรถ Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูคันนี้แล้วนะครับ ออปชั่นพร้อมใช้งานครับพี่ครับ คนไหนสนใจรีบเลยนะครับเพราะว่านานๆเข้ามาทีครับรถสวยหายากจริงๆครับพี่ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์โอมด้วยนะครับสวัสดีครับ